เมื่อพูดถึงปุ๋ยอินทรีย์เกษตรกรหลายคนที่กำลังต้องการลดต้นทุนเพาะปลูกหรือมีเศษพืชเหลือทิ้งมากมายก็อาจจะหันกลับมาสนใจอยากใคร่รู้หรือสนใจชมแต่จะให้ดีไปกว่านั้นนะคะหากเราจะบอกว่ามีการทำปุ๋ยอินทรีย์วิธีใหม่ใช้เวลาเพียงสองเดือนค่ะโดยไม่ต้องพลิกกลับกองเกษตรกรก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์จากเศษพืชที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่มีคุณภาพตัวดินเองก็ต้องการปุ๋ยดีมีประโยชน์เพื่อชดเชยธาตุอาหารที่ขาดหายไปให้ดินกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งก่อนถึงฤดูกาลเพาะปลูกในครั้งต่อๆไป
ปุ๋ยอินทรีย์จากเศษพืชคืออะไร แล้วใครล่ะครับต้องเป็นคนทำ
เคยทบทวนหรือไม่คะว่าก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ยังไม่มีใครคิดค้นปุ๋ยเคมีขึ้นมาในโลกแต่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมทุกวันนี้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และยาฆ่าหญ้ากันเยอะแยะมากมายในทุกๆครั้งที่มีการเพาะปลูก โดยลืมที่จะคืนอาหารคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินอย่างในอดีตที่บรรพบุรุษของเราเคยปฏิบัติกันมาเรามักลืมนึกไปค่ะว่าแท้จริงแล้วพืชผลต้นข้าวที่เติบโตงอกงามเหล่านั้นต้องการเพียงแค่น้ำที่ดีอากาศที่ดีและดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารครบหมู่เท่านั้นค่ะ
แล้วสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าแปลงปลูกพืชที่เรามีกันอยู่นั้น ยังจะมีดินที่ดีๆ เหลือพอที่จะให้สวนผลไม้ หรือต้นข้าวของเราออกผลผลิตได้ดีเท่าเดิม
การรักษาบำรุงดินให้ดีเป็นสิ่งจำเป็นที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเป็นเรื่องง่ายๆโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากเศษพืชแทนที่จะเผาทำลายไปอย่างน่าเสียดาย
ทำไมปุ๋ยอินทรีย์ต้องทำมาจากเศษพืชล่ะครับ
ในเศษพืชจะอุดมไปด้วยจุลธาตุธาตุอาหารรองและธาตุอาหารหลักที่เหมือนกับเป็นวิตามินให้กับพืชหากเรานำมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วกลับนำใส่ลงไปในดินพืชก็จะสามารถนำไปใช้ได้อย่างพอเพียงค่ะ
ทำระบบใหม่ของนวัตกรรมใหม่ของแม่โจ้ตัวนี้มันทำได้เยอะขึ้นนะครับคือขอให้เรามีพื้นที่กว้าง เรากองปุ๋ยแค่สองเมตรครึ่งแต่ความยาวนี้จะเอากี่เมตรก็ได้อย่างกองนี้ก็อยู่ประมาณที่หกสิบเมตร ครับวัสดุตัวนี้ก็จะใช้ขนมาเดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณหกสิบเมตรก็ประมาณสิบตัน เนี่ยครับปรากฏว่าถ้าลักษณะนี้จะได้เยอะกว่า ใช้แรงงานน้อยกว่า แต่ระยะเวลาจะเพิ่ม จากสามสิบวันเป็นสี่สิบวันก็ถือว่าโอเคครับก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
เศษพืชและมูลสัตว์นี่เราหาได้จากที่ไหนกันบ้างครับ
มีข่าวดีนะคะว่าปัจจุบันฟางข้าวเศษข้าวโพดและเศษใบไม้สามารถนำกลับมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบไม่พลิกกลับกองได้อย่างง่ายมากค่ะทำกองปุ๋ยในนาใช้ในนาได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีปริมาณมากและใช้ระยะเวลาเพียงสองเดือนนะคะที่สำคัญไม่ทำให้เกิดกลิ่นน้ำเสียแมลงวันและไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์เริ่มจากนำเศษพืชสามส่วนกับมูลสัตว์หนึ่งส่วนโดยปริมาตรรดน้ำให้มีความชุ่มชื้นทั่วถึงค่อยๆเรียงขึ้นจนเป็นกองรูปสามเหลี่ยมประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ชั้นให้มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะฐานกว้าง สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตรส่วนความยาวของกองปุ๋ยนั้นยาวได้อย่างไม่จำกัดค่ะ
หัวใจสำคัญของการขึ้นกองปุ๋ยก็คือห้ามวางเศษพืชเป็นชั้นหนาๆซ้อนทับกันก็เพราะจะทำให้จุลินทรีย์ไม่สามารถใช้คาร์บอนที่อยู่ในเศษพืชและธาตุไนโตรเจนที่อยู่ในมูลสัตว์สร้างเซลล์ของจุลินทรีย์ให้เจริญเติบโตได้ดีส่งผลให้กระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ล่าช้าลงครับ
เชื่อหรือไม่คะว่าจุลินทรีย์ชอบสภาพแวดล้อมที่มีความร้อนสูง เมื่อความร้อนภายในกองปุ๋ยลอยสูงขึ้นจะเกิดเป็นสุญญากาศ ซึ่งจะนำเอาอากาศภายนอกที่เย็นกว่าไหลหมุนเวียนเข้าไปภายในกองปุ๋ยตามธรรมชาติทำให้เกิดสภาวะการย่อยสลายของจุลินทรีย์แบบใช้อากาศภายในกองปุ๋ย เราจึงไม่จำเป็นต้องพลิกกลับกองจากการที่จุลินทรีย์มีอากาศหายใจจากการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จึงไม่เกิดกลิ่นหรือน้ำเสียใดๆและความชื้นของกองปุ๋ยต้องพอเหมาะอยู่ตลอดระยะเวลา หกสิบ วันค่ะ
เรารักษาความชื้นด้วยสองขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกให้ลดน้ำภายนอกกองปุ๋ยทุกเช้าขั้นตอนที่สองทุกสิบวันใช้ไม้แทงกองเป็นรูลึกถึงข้างล่างแล้วก็กรอกน้ำลงไปเมื่อเติมน้ำแล้วปิดรูไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนภายในกองปุ๋ยไหลออกมานะครับระยะห่างกันของแต่ละรูก็ประมาณสี่สิบเซนติเมตรทำทั่วรอบกองปุ๋ยขั้นตอนที่สองนี่ทำห้าครั้งแต่ละครั้งมีระยะเวลาห่างกันสิบวันนะครับ
ส่วนขั้นตอนที่สองนี้แม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูฝนก็ต้องทำนะคะ เพราะน้ำฝนไม่สามารถไหลซึมเข้าไปในกองปุ๋ยได้ อย่าลืมนะคะว่ากองปุ๋ยที่ขาดอากาศออกซิเจน ย่อมส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็นและมีน้ำเสียเกิดขึ้น
เมื่อกระบวนการทำปุ๋ยอินทรีย์เดินทางมาครบ หกสิบ วัน กองปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำไว้จะมีความสูงลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เหลือเพียง หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามาจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ โดยไม่ต้องพลิกกลับกองหรือเติมอากาศใดๆ เมื่อเศษพืชภายนอกและภายในเปื่อยยุ่ย ก็แสดงว่าพร้อมที่จะล้มกอง เพื่อทำให้ปุ๋ยอินทรีย์แห้ง เพื่อให้จุลินทรีย์สงบตัวลง ด้วยการทิ้งกองไว้ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือเกลี่ยบนนาพึ่งแดดให้แห้งประมาณ เจ็ด วันนะครับ
จากข้อมูลที่สืบเสาะมานะคะ พบว่าจังหวัดภาคเหนือตอนบนมีการเผาทำลายเศษพืชอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศที่ส่งผลต่อสุขภาพของชุมชน ให้เกิดอาการป่วยจากโรคหอบหืด ระบบทางลมหายใจ รวมทั้งมะเร็งปอดสูงขึ้น นั่นเป็นเพราะระดับฝุ่นในอากาศที่มาจากการเผาทำลายป่า เศษพืช สูงขึ้นทุกๆปี แน่นอนว่ามลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นนี้ ผู้ได้รับผลเสียหายโดยตรงก็คือ ลูก หลาน พ่อแม่ และทุกคนในครอบครัวของเราเอง
ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ทุกคนควรจะต้องร่วมมือกันเปลี่ยนพฤติกรรมจากการเผาทำลายเศษพืชเป็นคืนชีวิตให้ผืนดิน คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินเพาะปลูก ฟื้นทุกชีวิตด้วยการทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อชุมชนสีเขียวของเราครับ